น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮา มาดูแลพริกค่ะพี่น้องคะดูแลพริกยังไง จะบ่มีเพลี้ยเนาะพี่น้องตัวนี้ปลูกอยู่ในหน้าบ้านของเฮานะคะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย เพื่อเป็นแนวทางให้พี่พี่ๆน้องๆของเฮา ได้ทำกัน เพราะว่าการปลูกพริกอยู่หน้าบ้านน่ะมันต้องใช้สารเคมีฉีดพ่นแมลงเนาะพี่น้อง แต่ว่าในมื้อนี้เราจะบ่ได้ใช้สาร เคมีพ่นแมลงเด้อพี่น้องคะเราก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกมากล่าวให้พี่ให้น้องของเราได้รับรู้กัน เพื่อเป็นวิทยาทานในการปลูก พืชผักไว้กินอยู่หน้าบ้านสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องนำค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้ทำคลิปต่อไปนะคะ การปลูกพริกเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะพี่น้อง เราปลูกไว้แค่สามสี่กระถางก็ได้กินแล้วเด้อพี่น้องจ้าตัวนี้เป็นหน้าบ้านของเรานะคะนี่บรรยากาศอยู่สวนหน้าบ้านของเรานี่เอง ถามว่า เป็นพันธุ์หยังว่าซั่นพันธุ์หยังก็ได้นะพี่น้องย่างเข้าไปในตลาดนัดนะ เบี้ยพริกตัวนี้เราซื้อมาจากตลาดนัดถุงละสิบบาท ถุงหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสิบต้นด้วยกันนี่แหละค่ะพี่น้องเราก็มา เพิ่นเอาใส่ถุงไว้เนาะเราก็มาเอาถุงออกแล้วก็ปลูก แล้วก็มาดูแลตัวนี้มันเพิ่งติดค่ะพี่น้องปลูกได้ประมาณห้าวันแล้ว มันติดเราก็เลยเอามาใส่ขี้เถ้าค่ะพี่น้องคะนี่ขี้เถ้า ตัวนี้ขี้เถ้านี่เป็นยาชั้นดีเลยสำหรับกำจัดเพลี้ย บ่แม่นกำจัดเด้อพี่น้องสำหรับการไล่เพลี้ยไล่เพลี้ยไล่เพลี้ยไฟไล่แดงอันใดก็แล้วแต่ นะคะ ขี้เถ้าถ่านอยู่ในเตาอยู่ใน เอ่อก้นเตาเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าสมัยทุกมื้อนี้บางคนเพิ่นก็ใช้เตาแก๊สก็จะหาขี้เถ้าถ่านบ่มีเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้อง เอาอยู่ที่กองสุมขยะก็ได้ค่ะพี่น้องทุกครัวเรือนต้องมีขยะนะ สุมขยะใบไม้ใบตอกสุมพลาสติกสุม ฝุ่นหญ้าเฮานี่ล่ะ ที่นี่พอสุมขยะแล้ว เราก็เอาขี้เถ้าถ่านที่เย็นๆให้มันเย็นก่อนนะพี่น้อง ให้มันเย็นก่อนสักประมาณ สองคืนคืนหนึ่งสองคืนมันก็เย็นแล้วเนาะ เราก็ตักมาใส่มาโรยตรงบริเวณโคนต้นพริกของเราได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวรอรับชมผลงานของเราไปว่า เราจะสำเร็จแค่ไหน แต่ว่าปกติแล้ว ถ้าเกิดปลูกอยู่ในหัวในสวนของเราต้องใส่สารกำจัดแมลงนะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้อยู่ในหน้าบ้านของเราก็เลยต้องใส่เป็นเอ่อขี้เถ้าถ่านช่วยระดับหนึ่งเนาะพี่น้อง รีบๆใส่ตั้งแต่ต้นมันน้อยๆนะพี่น้องคะ ตอนนี้ฝนตกชุก ใบรู้สึกว่าจะเปื่อยแหน่เล็กน้อย นะคะ นี่ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยพริกจะบ่มัก บ่มักฝนตกชุกเด้อพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกชุกเนี่ยเราก็บ่จำเป็นต้องรดให้มันถูกใบมันรดน้ำให้ถูกเฉพาะโคนต้นของเพิ่นเนาะพี่น้องคะ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศสวนหน้าบ้านของจิ๋วแจ๋วนะคะ จะปลูกพริกแล้วก็ผักหอมแบงอยู่ในกระถางเพื่อยกระดับ ให้มันสูงกว่าพื้น เพื่อที่บาง บางคนน้ำท่วมขัง ก็ช่วยได้นะพี่น้อง น้ำท่วมขังเราก็ใส่เป็นกระถางแบบนี้นะคะ นี่ แบบดังที่ภาพให้เห็นอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ปลูกหยังก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าดินอยู่ในเอ่อกระถางของเราเนี่ย จะมีส่วนผสมของขี้หมูขี้วัวเด้อพี่น้องจ๋าขี้หมูขี้วัวขี้ไก่แกบก็ได้คือกันนะคะ ตอนนี้เฮาเฮาจะบ่ใส่สารกำจัดแมลง เดี๋ยวรอชมเบิ่งว่า มันจะสำเร็จบ่นะคะ อยู่หน้าบ้านของเฮาใส่สารกำจัดแมลงบ่ได้เด้พี่น้อง เด็กน้อยเด็กๆหลายย้านเพิ่นเหม็น ย้านเพิ่นได้รับสารอันตรายเนาะเพราะว่าภูมิต้านทานของเด็กบ่ว่าเด็กบ่ว่าผู้ใหญ่ก็บ่มีภูมิต้านทานสำหรับสารเคมีหรอกค่ะพี่น้องคะถ้าฉีดพ่นปุ๊บเนี่ยอยู่บ่ได้เลยสำหรับสารกำจัดแมลงสำหรับ ขี้เถ้าถ่านของเฮาเนี่ย กันมดนะพี่น้องกันมด ปกติแล้วมดคันไฟของเฮาเนี่ย จะมาขึ้นมาหยอดพริก บ่รู้ว่าเป็นหยังมันคือมักอยู่ในหยอดพริกก็บ่รู้คือกันสำหรับมดคันไฟเนาะ มาขึ้นมาเจาะมาขึ้นมาอันนี้อยู่ในหยอดพริกของเฮา ก็เลยต้องใส่ขี้เถ้าถ่านแบบนี้ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าตามที่ลองเบิ่งมาตั้งแต่กข้าวก่อนน่ะก็รู้สึกว่าได้รับ ได้รับผลการตอบรับดีนะพี่น้องอ่ะจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย มื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนค่ะพี่น้องบ่ได้ออกกล้องนะคะ ปกติแล้วเลิกเรียนมาเพิ่นจึงจะมารดน้ำ พริกให้แม่เนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะจังค่อยเจอกันกับจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ซึ่งเพิ่นก็ได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่หน้าบ้านของเฮานี่แหละ หลังจากเลิกจากโรงเรียนมานะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ